สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงครับ เอาไปไสนั่น ย่างฟ้าวแท้ ไปกะเพรา ถึงว่าสิไปเข้าห้องน้ำ ไปเก็บกะเพราครับ เดี๋ยวทาเนี่ยเอา ย่างลัดป่าลัดดงไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ บักถั่วตัวนี้ แก่ฝุ่นมาใส่อย่างดีเนาะ คนว่างงาน
ไม่แก่เลยนะ รอให้เขาเก็บเอาก่อน
ใครเก็บเอา มันเก็บไปแล้วตัวนี้
พริก พริก
นี่เมื่อวานนี้เขาจอดอยู่นี่
กะเพราพริกสดก่อนนะ อู้ ว่าสิไปเก็บบักเขือว่ะ ซุปบักเขือไหม ทันบ่วะ
ไหนสิบอกให้เขารอให้
ใส่หอมเปรย์นะ หอมๆ ซุปบักเขือใส่ปลาทู ไปแล้ว บ่ทันการแล้ว
หิวข้าวแล้วเรา
เก็บเผื่อหน่อยเด้อ ค่อยไปเอาบักเขือก่อน เอาบักเขือก่อนครับพี่น้อง โอ้ วาง โอ้ย ลืมเนาะ ว่าสิเอาแต่เช้าพุ้น เช้าก็ว่าสิเที่ยงจั่งมาเอา จนค่ำ ถ่าหน่อยเด้อ ถ่าหน่อยเด้อพี่น้อง มีแต่หน่วยหน่อยเถอะ พอป่นบ่ล่ะ บ่ได้ป่น กับข้าวฮ้อนๆ นะ ใส่หอมเปรย์หอมๆ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง แล่นมา ถ่าหน่อยเด้อ เก็บบักเขือก่อน โอ้ย บ่ต้องฟ้าวปานใดดอก ยังเว็นอยู่ พุ้นอยู่เลิกๆ กู <coughs> โอ้ย นี่มื้อเช้าเห็นอยู่ต้นนี่หลายอยู่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ต่อเด้อ ต่อเด้อ วู้ เอา เขาเจ้าไปแล้วครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง โอ้